สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ครับ เพื่อให้พิธีประสาทปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้อง ขอเชิญบัณฑิตทุกท่าน รับชมขั้นตอนและข้อปฏิบัติ รวมถึงการแต่งกาย ในพิธีประสาทปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยมีรายละเอียดและขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ การแต่งกายของบัณฑิตสำหรับบัณฑิตหญิง สวมเสื้อแขนสั้นสีขาว ไม่มีลวดลาย ขนาดพอตัวไม่รัดรูป กลัดกระดุมติดคอ ติดเข็มเครื่องหมายของมหาวิทยาลัยที่อกเสื้อด้านขวา สวมกระโปรงทรงสุภาพสีดำหรือสีกรมท่า ความยาวของกระโปรงคลุมเข่า คาดเข็มขัดของมหาวิทยาลัย สวมถุงน่องแบบเต็มตัวสีเนื้อ สวมรองเท้าหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ไม่มีเครื่องตกแต่งโลหะ และไม่เปิดหัว ส่วนบัณฑิตชาย สวมชุดสูทสากลทรงสุภาพ สีดำ สีเทา หรือสีกรมท่า เป็นสีเดียวกันทั้งเสื้อและกางเกง ไม่มีลวดลาย เสื้อเชิ้ตด้านในแขนยาวสีขาว ผูกเนคไทของมหาวิทยาลัย หรือสีดำ สีกรมท่า คาดเข็มขัดหนังสีดำ หรือเข็มขัดมหาวิทยาลัย สวมถุงเท้าสีดำ รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำล้วน ไม่มีลวดลาย ไม่มีเครื่องตกแต่งโลหะ โดยบัณฑิตทุกคนจะต้องสวมครุยวิทยาฐานะตามสีคณะที่ตนเองสังกัด ทรงผมของบัณฑิตความยาวพอสมควร หวีเรียบร้อย บัณฑิตหญิงไม่ควรสวมเครื่องประดับ โบ ดอกไม้ บัณฑิตชายไม่ไว้หนวดเคราสำหรับการแต่งกายของบัณฑิตในวันรายงานตัวเข้าฝึกซ้อมนั้น ให้แต่งกายเหมือนวันเข้ารับปริญญาบัตรจริง หากมีรองเท้าใหม่ควรนำมาในวันฝึกซ้อมด้วย เพื่อให้เกิดความเคยชินครับสำหรับวิธีการเดินบนเวทีนั้น ให้บัณฑิตทุกท่านเริ่มต้นจากการก้าวเท้าซ้าย ตามด้วยเท้าขวา และก้าวซ้ายเข้ามาชิดกับเท้าขวา เป็นจังหวะ ซ้าย ขวา ชิด ซ้าย ขวา ชิด ซ้าย ขวา ชิด ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดไว้บนเวที การทำความเคารพ ให้ยืนตรง เท้าชิด มือแนบข้างลำตัว ก้มศีรษะพร้อมทั้งโค้งตัว ให้ทำด้วยจังหวะที่นิ่มนวล ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป วิธีการรับปริญญาบัตร ให้บัณฑิตยืนตัวตรง ยื่นมือขวาไปจับปริญญาบัตรด้านข้าง ให้หัวแม่มืออยู่บนปกกึ่งกลางปริญญาบัตรพอดี ส่วนนิ้วที่เหลืออยู่ด้านหลังใบปริญญาบัตร อย่ารีบดึงปริญญาบัตรจนกว่าประธานจะปล่อยมือ เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ให้บัณฑิตม้วนมือเอาปริญญาบัตรแนบที่อก ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในพิธีประสาทปริญญาบัตร โดยมีลำดับขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้ครับ บัณฑิตทุกท่านเข้ารายงานตัวและนั่งประจำในตำแหน่งที่กำหนดไว้ในห้องพิธี โดยดูได้จากป้ายตัวอักษร และหมายเลขที่ติดไว้หลังพนักเก้าอี้ทุกตัวครับ เมื่อเริ่มพิธีประสาทปริญญาบัตร ขบวนเชิญธงจะเดินนำแถวคณาจารย์เข้าสู่พิธี ประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อด้วยพิธีสวมปกเสื้อครุยดุษฎีบัณฑิต และพิธีกตเวทิตาคุณ รองอธิการบดีอาวุโสด้านวิชาการ ขึ้นกล่าวรายงาน หลังจากรองอธิการบดีอาวุโสด้านวิชาการกล่าวรายงานเสร็จ คณบดีของแต่ละคณะเริ่มเบิกตัวบัณฑิตเพื่อเข้ารับปริญญาบัตร ในการเข้ารับปริญญาบัตรได้กำหนดจุดต่างๆบนเวทีดังนี้ จุดที่ 1 เป็นจุดที่บัณฑิตหันหน้าเข้าหาประธานและทำความเคารพประธาน จุดที่ 2 เป็นจุดที่บัณฑิตรอฟังคณบดีขานชื่อของตน เพื่อก้าวต่อไปยังจุดที่ 3 จุดที่ 3 เป็นจุดที่บัณฑิตจะต้องรับปริญญาบัตรจากประธานในพิธี จุดที่ 4 เป็นจุดกลับตัวและก้าวเดินลงจากเวที เมื่อเริ่มขั้นตอนการรับปริญญาบัตร อาจารย์ผู้กำกับแถวจะให้สัญญาณมือในลักษณะหงายมือ ให้บัณฑิตทุกคนในแถวยืนขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นอาจารย์ผู้กำกับแถวจะให้สัญญาณมือในลักษณะคว่ำมือ เพื่อให้บัณฑิตทุกคนทำขวาหัน และเริ่มเดินออกจากแถว โดยหัวแถวทางด้านขวามือ เริ่มเดินนำแถวในลักษณะเดินวนขวาไปตามแนวที่อาจารย์ยืนกำกับแถวอยู่จนถึงเวที เมื่อบัณฑิตก้าวขึ้นบนเวที ให้เดินตรงเข้าไปยังจุดที่ 1 โดยการหันหน้าเข้าหาประธาน และโค้งคำนับทำความเคารพประธาน จากนั้นให้บัณฑิตเดินตรงเข้าไปยังจุดที่ 2 และบัณฑิตคนต่อไปให้เดินเข้าไปแทนที่ที่จุดที่ 1 ทันที ณ จุดที่ 2 เมื่อบัณฑิตได้ยินเสียงคณบดีขานชื่อของตน ให้บัณฑิตเดินตรงเข้าไปยังจุดที่ 3 เพื่อรับปริญญาบัตรจากประธานในพิธี เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ให้บัณฑิตม้วนมือเอาปริญญาบัตรแนบอก จากนั้นให้ถอยเท้าขวาเฉียงออกด้านหลังประมาณ 45 องศา ไปยังจุดที่ 4 ตามด้วยเท้าซ้ายและเท้าขวาอีกครั้ง พร้อมกับทำขวาหันเดินลงจากเวที โดยถือปริญญาบัตรแนบอกตลอดเวลาจนกว่าจะถึงที่นั่ง และก่อนนั่งให้บัณฑิตทำความเคารพประธานอีกครั้ง เมื่อบัณฑิตรับปริญญาบัตรแล้ว ให้บัณฑิตเดินกลับไปที่นั่งแถวเดิม แต่จะนั่งในตำแหน่งสลับที่กัน เช่น เดิมก่อนรับปริญญาบัตร บัณฑิตคนแรกที่นั่งฝั่งขวา เมื่อมองเข้าหาเวที เมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว ให้เดินเข้าที่นั่งฝั่งซ้ายสุด เมื่อมองเข้าหาเวที ไล่ลำดับจนถึงคนสุดท้ายของแถว หลังจากบัณฑิตคนสุดท้ายรับปริญญาบัตรเรียบร้อยแล้ว ตัวแทนบัณฑิตจะนำกล่าวคำปฏิญาณตน ให้บัณฑิตทุกคนยืนขึ้นแล้วกล่าวตาม หลังจากบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณจบ ประธานจะให้โอวาทแก่บัณฑิต หลังจากนั้นประธาน ผู้บริหาร คณาจารย์ จะเดินแถวออกจากห้องประชุม เพื่อแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ข้อควรปฏิบัติสำหรับบัณฑิต แต่งกายถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไว้ ห้ามแต่งกายด้วยเครื่องประดับสะท้อนแสงต่างๆ เช่น ต่างหูทอง ต่างหูเพชร กิ๊บติดผมสะท้อนแสง โบผูกผมสีต่างๆ เครื่องประดับ เช่น แหวน หรือนาฬิกา ให้ประดับที่ข้อมือซ้ายเท่านั้น ห้ามทาเล็บและไว้เล็บยาว ห้ามสวมแว่นสีดำ อนุญาตให้สวมแว่นสายตาได้ ตัดผมทรงสุภาพ ไม่ไว้หนวดเครา ห้ามทำสีผม ไม่นำอาหาร เครื่องดื่ม กระเป๋าสะพาย มงกุฎดอกไม้ เข้าไปในพิธี ปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนและข้อปฏิบัติในพิธีประสาทปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ เพื่อความถูกต้องและสวยงามในพิธีประสาทปริญญาบัตรอันทรงเกียรติของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ขอให้บัณฑิตทุกท่าน รับชมภาพการสาธิตและขั้นตอนต่างๆ อีกครั้ง และฝึกซ้อมตามขั้นตอนด้วยความตั้งใจ และเตรียมสัมผัสกับภาพบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ ในพิธีประสาทปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ สวัสดีครับ